สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับซองอึนอินเตอร์นะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่านาร่านะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักตัวนี้นะคะ นาร่านะคะ คอลลาเจนบริสุทธิ์จากสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงนะคะ ผมบางนะคะ เล็บหักง่ายฉีกขาด แล้วก็ใครมีปัญหาเรื่องเซลลูไลท์นะคะ อันนี้ช่วยได้มากนะคะ อันนี้นะคะซองอื่นก็ทานอยู่จะบอกว่าชอบมากนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะคะ อยากจะบอกว่าต้องซื้อมาทานแล้วต้องมีนะคะ อย่ารีรอนะคะรีบซื้อมาทานเลย เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้นะคะ ใครที่เจอปัญหาผมร่วงผมบางผมแตกปลายอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าเล็บฉีกขาด เรื่องเซลลูไลท์อะไรต่างๆนะคะ สุดยอดมากในตอนนี้แถมยังขายดีอันดับหนึ่งทั่วโลกเลย แล้วก็เป็นคอลลาเจนที่ใครๆก็มีนะคะ ที่ใครๆก็แนะนำนะคะ ถามว่าทำไมต้องนาร่าทำไมต้องเป็นคอลลาเจนนาร่าตัวนี้เท่านั้น อยากจะบอกว่าตัวนี้ตัวเดียวช่วยได้ ตั้งแต่หัวจดปลายเลยทีเดียวนะคะ ผมเล็บสลายเซลลูไลท์นะคะ ผมแตกปลาย ผมร่วงผมบางนะคะ เล็บฉีกขาดอะไรต่างๆนี้ช่วยได้นะคะ แค่กล่องเดียวนะคะก็เอาอยู่นะคะ ถ้าคุณทานตัวนี้ไปเรื่อยๆ รับรองว่าผิวผมเล็บนะคะ เซลลูไลท์อะไรต่างๆนะคะ จะหายไปนะคะ ผมคุณจะกลับมา เงางามดกดำนะคะ เล็บก็จะสวยนะคะ เซลลูไลท์ก็จะหายไปนะคะ ตัวนี้รับรองเลยนะคะถามว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนนะคะ สั่งซื้อได้กับคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้คุณได้เลยนะคะ กดลิงก์ด้านบนนะคะ แล้วก็ทักไปสอบถามคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมซื้อมาทานกันนะคะ สวัสดีค่ะ